เลยว่าราคาคอร์สนี่ low price มากทุกคนสามารถเข้าได้ คนเก่าก็สามารถเข้าซ้ำได้นะ ถ้าเกิดว่ามีลูกทีมที่จะต้องมาเราก็จะต้องอยากจะเข้าอยากจะมาด้วยเนาะเพราะว่ารอบนี้มันเรื่องราวของ เกี่ยวคือในภาษาโซเชียลเขาใช้ว่า jumping อ่ะ quantum jumping jumping อ่ะใช้คำว่า jumping ก้าวกระโดดอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราก็ใช้คำว่า copy copy เราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือว่าอยากจะ copy ใครอยากจะอะไรเหมือนที่มาสเตอร์อธิบายว่าอยากจะ copy คนที่เขาเล่นเปียโนเก่งๆอยากจะ copy คนที่เขาร้องเพลงเก่งๆอะไรเงี้ย แต่เราก็คงไม่ได้อยากจะร้องเพลงเก่งใช่ไหมล่ะ <laughs> เราอยากจะว่างใช่ไหมเราอยากจะว่างเราอยากจะเป็นจิตของผู้จบกิจอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเราต้องการแล้วแต่ทุกคนอยากจะ copy อะไรก็วางแผนกันเอาไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะนำพาทุกคนเองนั่นแหละ ตาม นี้เลยโอเค ยังไงคุณอุดรจะไลฟ์แล้วจะขึ้นคู่กับเครื่องพลังไหม ถ้าคุณอุดรขึ้นพี่ตาม